หมีควาย vs เสือดำ การปะทะแห่งราชาป่าเอเชีย 1. เงาแห่งการเผชิญหน้า ในผืนป่าเอเชียยามสายแสงอาทิตย์ลอดผ่านเรือนยอดหมอกบางคงค้างบนพื้นดินสองนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่กำลังเผชิญหน้ากัน หมีควายนักสู้แห่งพงไพรยืนสองขาสูงเกือบ 2 เมตรน้ำหนัก 150 กิโลกรัมกรงเล็บยาวคมสะท้อนแสงแดด ฝั่งตรงข้ามเสือดำเสือดาวร่างล่ำสีดำสนิทดวงตาสีทองจ้องคมกริบย่องเข้ามาในเงาไม้ประเมินศัตรู 2. จุดปะทะซากเก้งที่เพิ่งล้ม จุดปะทะอยู่ที่แหล่งอาหารเดียวกัน ใต้ต้นไทรที่ออกผลและซากเก้งที่เพิ่งล้ม ในป่ากฎข้อแรกคือใครแข็งแกร่งกว่าได้กินก่อนไม่มีการสละมีแต่ชนะหรือถอย พละกำลังปะทะสัญชาตญาณเงียบงัน การเผชิญหน้าที่ธรรมชาติไม่เคยปรารถนา 3. การปะทะอันดุเดือด เสือดำพุ่งออกจากเงาไม้รวดเร็วราวสายฟ้า กรงเล็บแหวกอากาศหมายถึงชีวิต หมีควายคำรามก้องตวัดแขนทรงพลังฟาดออกไปแรงกระแทกสะเทือนป่า ฟาดเดียวอาจตัดสินชะตาดินแตกใบไม้ปลิวเงาและเสียงก้องประสานราวพายุ 4. การถอยและบทเรียน เสืออ่านเกมหมีไม่ถอยในป่าใครบาดเจ็บคือแพ้ ไม่มีใครชนะตลอดไปและไม่มีใครแพ้ตลอดไปธรรมชาติเลือกผู้ที่รู้จักหยุดก่อนบาดแผล ชัยชนะที่แท้จริงคือการมีชีวิตรอดเพื่อวันพรุ่งนี้
ขอบคุณที่รับชมคลิป กดไลค์ กดติดตาม ขอบคุณครับ